สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาชมฝรั่งหงเป่าสือนะครับเป็นฝรั่งไส้แดง สายพันธุ์จากไต้หวันนะครับ ของเราแปลงนี้นี่อายุต้นประมาณหนึ่งปีกว่านะครับ มาชมกันเลยครับ หลังจากที่เราได้พักต้นเขานะครับแล้วก็บำรุงต้นเขา เขาก็จะแตกกิ่งใหม่มาพร้อมกับ ช่อดอกและก็ ผลผลิตล็อตใหม่นะครับ สำหรับสูตรปุ๋ยที่สวนก็ใช้เน้นหลักๆเลยเป็นมูลวัวแห้งนะครับ มูลวัวแห้ง โรยรอบๆโคนต้นนะครับ แล้วตามด้วยสูตรปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ ใส่สองเดือนครั้งนะครับประมาณนี้ นะครับหลังจากที่ต้นเขาได้รับ ปุ๋ยปริมาณที่เพียงพอแล้วนะครับเขาก็สะสมอาหารแล้วก็มา พร้อมกับช่อดอกนะครับมามาชมกันเลยครับ ถ้าใครเข้าใจธรรมชาติของฝรั่ง หงเป่าสือนะครับเขาเป็นฝรั่งพันธุ์พันธุ์หนักนะครับ ต้องปล่อยให้อายุต้นเขาโตสักหน่อยนะครับ ดกนะครับสายพันธุ์นี้ มาชมกันเลยครับ นี่เป็นผลผลิตชุดใหม่นะครับช่อดอกพร้อมกับ ผลนะครับตัวนี้คือ ประมาณสักสองอาทิตย์ก็สามารถห่อได้แล้วครับ ประมาณเท่าเหรียญสิบแล้ว พาชมกันยาวๆเลยครับ นี่นะครับใครว่าไม่ดกนะครับฝรั่งหงเป่าสือดกนะครับ แต่อย่างที่ผมว่าไปนะครับต้องเข้าใจธรรมชาติของเขานะครับ ให้อายุต้นเขาถึงนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ดกเลยทีเดียวนะครับ อย่างแบบนี้เราต้องเลือกผลเขาอีกรอบนะครับตัวนี้ ผลเขาโตประมาณเท่าเหรียญสิบก็สามารถเลือกผลแล้วก็ห่อผลได้เลยนะครับ ชมกันครับ ต้นนี้ต้นสมบูรณ์เลยนะครับ นะครับมาชมกันยาวๆเลยครับนี่ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์นี่เขาจะไม่ติดผลทิ้งนะครับ สังเกตได้ว่าใครเคยปลูกฝรั่งหงเป่าสือเนี่ย สังเกตว่าเอ๊ะทำไมดอกเขาติดแล้วทำไม ผลเขาร่วงนะครับ แสดงว่าลำต้นเขายังไม่พร้อมนะครับ ไม่พร้อมที่จะไว้ลูกนะครับ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์กับแบบนี้แล้วครับเขาจะไม่ ติดผลทิ้งนะครับติดทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วที่เลือกเลือกผลไว้นะครับ นี่นะครับ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์นะครับ ปิดผลทิ้งได้แล้วเนี่ย ดกมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่ผมไว้ผลไว้ ไว้ชิมก่อนหน้านี้นะครับ สีกำลังได้ที่เลยครับ แบบนี้กำลังโอเคเลยนะครับ ถ้าท่านใดเคยปลูกนี่สีแบบนี้เนี่ย รับรองว่าหวานจัดจ้านแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ สีแดงระเรื่อออกมาข้างนอกผิวแล้ว แสดงว่าข้างในเนี่ยเนื้อแดงมากๆนะครับ รสชาตินี่ ต้องบอกที่สุดครับของปอซื้อ อันนี้ก็ได้ที่ครับ สีแบบนี้นะครับ ได้ที่แล้วนะครับ อ่าใส่นี้ก็อีกอาทิตย์เดียวก็ได้ห่อแล้ว นี่ครับ ดกมากเลยนะครับหงเป่าสือนะครับ ธรรมชาติของฝรั่งหงเป่าสือนะครับเขาชอบแดดตลอดทั้งวันนะครับ ชอบแดดตลอดทั้งวันเลยครับแดดจัดเลยนะครับ แล้วก็ชอบน้ำนะครับแต่ไม่ท่วมขังนะครับ ที่สวนผมเองใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับมินิสปริงเกอร์นะครับ ช่วงไว้ผลนี่ก็จะรดน้ำ เว้นวันเลยนะครับวันเว้นวันเลย นะครับ ตกมากเลยนะครับ มาดูโซนนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม แทบทุกกิ่งเลยนะครับ ถ้าเราพักลำต้นเขาแล้วแล้วก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้นะ พักต้นแล้วบำรุงต้นเขานะครับ เขาจะให้ผลตอบแทนมาแบบนี้นะครับ ดกมากเลยนะครับ ชอบแดดทั้งวันนะครับ ชอบน้ำแต่ไม่ท่วมขังนะครับ นี่ก็โอเคแล้วผลใหญ่เลยนะครับพี่ครับ กำลังดีเลย พาชมกันยาวๆเลยครับ นี่เป็นรุ่นพี่เขาที่ห่อไว้ครับ สีนี่กำลังดีเลยครับ สีแบบนี้นี่จัดจ้านเลยนะเนี่ย ออกเหลืองๆอมชมพู แก่จัดเลยครับ นี่นะครับถ้าบำรุงเขาดีกันแบบนี้นะ ผลดกเลยนะ นี่ก็ที่ห่อไว้ครับ แบบนี้ก็ได้แล้วนะกรอบแล้วนะ กรอบหวานเลยนะ เนื้อแน่นอยู่ ผลใหญ่ครับ ผลนี้ก็ประมาณสัก สี่ห้าขีดเลยนะสองลูกโลนะครับ ไซส์ใหญ่เลย จริงๆแล้วไอ้หงเป่าสือนี่ ผลเขาใหญ่เป็น เอกลักษณ์ประจำพันธุ์เขาอยู่แล้วนะครับ กิ่งนี้แทบหักเลยครับ นี่นะครับดูทรงพุ่มเขานะครับ ผลติด ตั้งแต่ ข้างล่างไปจนถึงข้างบนเลยปลายกิ่งเลยครับดู ถ้าไม่ใช้ไม้ค้ำนี่รับรองหักครับ กิ่งครับจากผลเขาใหญ่ โอเคนะครับวันนี้ พาชมฝรั่งหงเป่าสือนะครับดกๆกันเลยนะครับ โอเคครับถ้าใครถูกใจก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปฝรั่งหงเป่าสือวันนี้ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ